พยัญชนะตัวที่ ยี่สิบสอง ตัว อี อี อ่า ตรงนี้นิดนึงนะคะ คุณครูหมายอยากให้เด็กๆทำช่องหมายเหตุเอาไว้ว่าตัว อี ตัวนี้เนี่ยเป็นพยัญชนะกึ่งสระนะคะ กึ่งสระยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันใน part ของการสอนสระนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์คำแรกค่ะ คำศัพท์คำที่หนึ่ง เย่เย่ เย่เย่แปลว่าคุณปู่นั่นเองค่ะ อ่า แต่ถ้าคุณครูอยากจะลองพูดประโยคว่าเหล่าซื่อเตอะเย่เย่喜欢芒果ยังจำคำว่าหมางกัวในคำศัพท์ของตัวมอได้ไหมคะเหล่าซื่อเตอะเย่เย่喜欢芒果แปลว่าอะไรลูกเหล่าซื่อเตอะเย่เย่คุณปู่ของคุณครูหรือครูไปเป็นของคุณปู่อ่าถูกต้อง ปู่ของคุณครู喜欢แปลว่าชอบหมางกัวแปลว่ามะม่วงเพราะฉะนั้นรูปประโยคนี้จึงแปลว่าคุณปู่ของครูชอบมะม่วงนั่นเองค่ะทวนอีกครั้งหนึ่งซิคำว่าเย่เย่แปลว่าอะไร อ่าเก่งมากคุณปู่นั่นเองค่ะคำต่อไป เยียน เหยียนจิ้งออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งนะคะเหยียนจิ้งแปลว่า ตา นั่นเองค่ะไม่ใช่คุณตานะในที่นี้เหยียนจิ้งแปลว่าตาเป็นหนึ่งในอวัยวะนั่นเองล่ะค่ะเหยียนจิ้งแปลว่าตาแต่ถ้าคุณครูพูดคำนี้ เหยียนจิ้ง เหยียนจิ้งอ่าทีนี้เรามาดูเหยียนจิ้งแปลว่าตาใช่ไหมเหยียนจิ้งเปลี่ยนจากเสียงที่หนึ่งเป็นเสียงที่สี่เหยียนจิ้งจะแปลว่าแว่นตานั่นเองค่ะอ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองทบทวนคำศัพท์ทั้งหมดอีกหนึ่งครั้งนะคะเย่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 คุณปู่ เหยียนจิ้งเหยียนจิ้งตา เหยียนจิ้ง เหยียนจิ้งแว่นตาอ่าทีนี้มีอีกนิดนึงที่ครูใหม่อยากให้เด็กๆได้สังเกตการออกเสียงพินอินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากการวางเสียงวรรณยุกต์ก็เช่นกันเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าสมมุติว่าหนูออกเสียงผิดความหมายของคำศัพท์มันก็จะเปลี่ยนไปเลยเห็นไหมคะคำศัพท์ที่ครูใหม่สอนเหยียนจริงแปลว่าตาแต่ถ้าหนูจะพูดว่าแว่นตาแต่ไปพูดเหยียนจิ้งเป็นเหยียนจริงเนี่ยก็แย่เลยนะคะเพราะ ฉะนั้นเนี่ยเสียงคำศัพท์มันก็จะเปลี่ยนไปความหมายก็จะเปลี่ยนไปทันที เพราะฉะนั้นการฝึกออกเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญมากคำศัพท์ที่คุณครูได้สอนไป เน้นย้ำและฝากเด็กๆนำกลับไปทบทวนด้วยนะคะ วันนี้เก่งมากเลยค่ะ สุดยอดมาก